ดีค่ะโต๊ะกังเซ็นจูรี่ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวย
โหทำไมไม่เว้นวรรคให้พูดบ้างเลย
อ่านะวันนี้คุณอูมีอะไรมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันบ้างคะ
ก็วันนี้ก็จะมีชิ้นเล็กนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นสร้อยคอหนึ่งสลึงแบบพร้อมจี้เลยนะคะ
ใช่ดูเส้นแรกสิคุณอู
โอ้เส้นนี้เก๋มากเนาะทำเหมือนเป็นตะปูไหมคะคุณโอใช่ไหม
ก็เป็นน็อตใช่
ตะปูไขว้ๆกันเนาะ
ตะปูไขว้กันสองตัว
ใช่ แล้วตัวหนึ่งก็ติดเพชรให้ด้วยนะคะ
ค่ะพี่อูตัวนี้จะมีความยาวสิบห้ากับสิบหกพี่อู
อืม ค่ะ ตรงตัวเส้นเป็นซีดีตัน
ใช่แล้วก็เส้นถัดมาเส้นที่สอง
ค่ะ งานลงยาค่ะ จะเป็นตุ้มลงยาตัวเส้นเป็นลายเบนซ์นะคะ
ค่ะ
อืม อันนี้
สวย
อันนี้ไม่มีจี้ห้อยลงมาเนาะอันนี้ใส่แบบเน้นเรียบๆนิดนึงนะคะ
ๆค่ะ คือเขาจะคล้องแบบคล้องไปทั้งเส้นเลยแล้วก็สามาร่ถกลิ้งได้ด้วยเนาะ
ใช ใช่ค่ะ
คิงกลิ้งได้ตลอดทั้งเส้น
ใช่
อีกเส้นหนึ่งพี่อูก็คือจะเป็นแบบลายแนวแนวเดียวกัน
แนวเดียวกัน แต่ว่าลงยาคนละแบบ อันนี้จะเป็นฉลุนะจ๊ะ
ใช่อัน จะดูหวานหวาน
สีพาสเทล
ค่ะ
ทำให้ทุกอย่างดู soft
ใช่มันจะดูซอฟซอฟเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวเส้น
เวลาใส่ไปไหนก็แบบว่าดูแบบไม่ไม่ไม่อันตรายดีเนาะ
อืมอืมใช่ ดูเป็นสาวหวานด้วย
เบาๆใช่มีแบบสีเขียวอ่อน
เนาะ ใช่ค่ะ ตรงตัวเส้นเป็นลายเบนซ์เหมือนเดิม
ๆใช่ค่ะอีกเส้นหนึ่งก็ลักษณะของตัวตุ้มที่คล้องเอาไปกลางสร้อยค่ะเป็นลักษณะโทนโทนเดียวกันกับสองเส้นเมื่อ
อืม ใช่ ลงยาสีเดียว สีเดียวกับเมื่อกี้เลยเนาะ
ค่ะพี่อู
เป็นพาสเทล แล้วก็ตรงตัวห้อยจะไม่เป็นกลมๆเหมือนสองเส้นเมื่อกี้ อันนี้สังเกตว่าจะเป็นเหลี่ยมๆคล้ายๆโคมจีน
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เก๋มาก
ใช่ ตรงตัวเส้นก็จะเป็นซีดีตัน
สามารถกลิ้งได้
ลายนี้ตันมากนะ
ค่ะ
ทน
ก็กลางๆนะคือจริงๆแล้วสลึงหนึ่งเราก็พูดไปเราก็
แนะนำ อ่าค่อนข้างต้องระวังเป็นพิเศษ
เออยังไงก็ต้องระวังเนาะต่อให้เป็นลายที่เล็กหรือว่าจะเป็นลายที่โปร่งอะไรเงี้ยใส่ก็ถ้าเป็นหนึ่งสลึงก็พวกเราสองคนนะคะก็ยังคงจะแนะนำให้ใส่แบบระวังนิดนึงระวังเกี่ยวอะไรอย่างนี้
ใช่ อืม ค่ะ ใช่ จะได้ยืดอายุการใช้งานได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ลายต่อไป
อันนี้จะเป็นตัว H ค่ะแต่เขาจะทำเป็นแบบคล้องเหมือนลูกตุ้มเมื่อกี้เลยเนาะจะไม่ได้ทำเป็นจี้ห้อยลงมานะคะ
สวย ใช่
ตัว H นี่ก็จะเป็นลงยาสีแดง
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยเราปล่อยคลิปไปนะรับรองเลยวันสองวันนี้ต้องหมดแน่ๆเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีสีขาวกับสีน้ำเงินเข้ามาเพิ่ม
เกลี้ยง ใช่ค่ะ โอ้ยเลิศมาก สีขาวต้องขายดีแน่เลยคุณโอ
นะคะ แต่สีน้ำเงินมาแรงนะคุณอุ
สีน้ำเงินช่วงนี้ก็มาแรงค่ะ
ใช่คือช่วงนี้อย่างที่แบบเราทำไปหลายๆคลิปช่วงนี้จะจะจะเห็นได้ว่าจะมีงานแนวแนวลงยาเข้ามาเยอะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเทรนด์
อืม
เนาะเป็นเทรนด์อยู่ๆแบบช่วงนี้ลูกค้าก็นิยมแบบงานที่เป็น
กลับมาชอบงานลงยากันเนาะ
ใช่แล้วก็
ช่วงนี้งานลงยาขายดีดี
จะบอกว่าไม่ใช่แต่สีเขียวสีแดงนะ
สีน้ำเงินน่ะ จากที่เมื่อก่อนไม่เคย ไม่เคยมีใครนิยมเออ
ไม่เคยมีใครถาม
เดี๋ยวนี้นะหมดก่อนเพื่อนอืม
ค่ะ มาดูลายน้องแมวเหมียวกันบ้าง
ใช่ค่ะ
น้องเหมียวเส้นนี้
เป็นฝังเพชรด้วยนะค่ะ
ใช ฝังแบบจิกไข่ปลานะคะ อ่าซูมให้ดูว่าจิกไข่ปลาเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ฝังแบบถี่ๆนิดนึง
ใช่เพชรเป็นเพชรสังเคราะห์
แล้วก็ ใช่ แล้วก็เอาสร้อยโซ่ซีดีเนี่ยมาคล้องที่ห
หูแมวน่ารัก
ู นะคะ
อันเนี้ยน่ารักมาก
ใช่ ตอนใส่จะบอกว่าน่ารักมากพี่อุ
อืมใช่ ค่ะ
ลายต่อมา
เบสิกหน่อย
ค่ะ
original นิดนึง ลายดาวนะคะตรงตัวเส้นเป็นเบนซ์
ห้อยดาว วันนี้เรียกว่าจัดมาแบบสิบกว่าลาย
อืม
นะคะพี่อุ
มีทุกหลากหลายแนวเลยเนาะ
ให้ชมกันจุใจเลย
ค่ะ
ตัวนี้ตัวดาวนะคะ ก็จะเป็นแบบงานทับลาย ซึ่งเดี๋ยวอีกสองสามเส้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบลายสายลายเบนซ์ทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ อื ม
แล้วแต่ว่ามาแตกต่างกันตรงที่ตรงจี้เนี่ยแหละพี่อุ
ค่ะ ค่ะ โลมา
มีใครชอบโลมาบ้างนะ
เนาะ ใส่เป็นเซตเซตเนาะ
อืมจริงๆจริงๆ
น่ารักดี
จากที่ขายนะคะ หลักๆก็คือจะเป็นแบบจี้ดาว จี้โลมา จี้หัวใจ
ใช่ค่ะ
ลายที่ขายดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นลายดาวเออ
หัวใจ
ลายหัวใจ
อ่า หัวใจขายดีสุด
ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยดาว แล้วก็ค่อยโลมา
ใช่อันนี้บิดเอสค่ะ
นะคะ
ตัวเส้น เอ๊ะหรือบิดนูนบิดนูน
ตัวนี้เป็นบิดนูนพี่อุ
ตัวนี้บิดนูนนะคะ แล้วก็ห้อยหัวใจ
ค่ะ
หัวใจที่บอกไงว่าขายดีสุดแล้วเนาะ
ใช
จี้หัวใจเนาะ
่
อันดับหนึ่ง
คือ คือแบบจะเอาไปห้อยกับเส้นไหนก็ขายได้อะหัวใจ
ใช่ ค่ะ อันนี้ก็บิดนูนเหมือนกัน แล้วก็ห้อยเป็นดาว
เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จริงๆแบบอย่างลายหัวใจเนี่ยแบบก็นิยมทุกประเทศนะ
อืมใช่
สาวๆ สาวๆชาติไหนก็ต้องชอบอะเนาะ
อืม ทำไมล่ะ
มันอยู่รู้สิมันมีความน่ารักมั้ง
เนาะ มีความแบบว่าเป็นตัวแทนแห่งความรักอะไรอย่างนี้แหละ
ใช่ มีความหมายด้วย
สัญลักษณ์แห่งความรักอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะอีกเส้นหนึ่งนะคะ ลายนี้ก็จะเป็นแบบเลด
เลดแบนๆ
เลดแบนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เงาเงาเกลี้ยงเกลี้ยงนะคะ ความยาวส่วนใหญ่ทั้งหมดที่ได้รับชมมาเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด นิ้ว
ค่ะ
เนาะพี่อุ
ใช่
อ่า เกือบทุกเส้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่มีเกินนี้หรอกหนึ่งสลึง ถ้าแบบมีจี้นะคะ
ใช่ แล้วจะบอกว่าช่วงนี้ทองลงอ่า
นี่ไงบิดเอสมาแล้วอ่ะอ่ะช่วงนี้ทองลงแล้วไงต่อ
ใช่ ทองลงแล้วก็เลยต้องบิดเอสค่ะ
อ๋อ <laughs> เกี่ยวอะไรกันนะ
<laughs> ไม่เกี่ยวเนาะ อ่ะ มาดูลายกันก่อน
เออ
อ่ะ
ใช่ ตัวเส้นบิดเอสค่ะ แล้วก็ตรงตัวจี้เป็นอะไร
ตัวจี้เป็นลายโมโนแกรมเนาะฝังพลอย
อืม ใช่ค่ะ
ว่ะน่ารักมากแล้วก็จะบอกว่าแบบมีแบบเป็นแหวนอะไรเงี้ย
น่ารัก
พอจะใส่แบบจับเป็นเซตได้เนาะถ้าใครติดตามหน้าเพจก็จะเห็นว่าแบบช่วงนี้งานเซตจะเยอะมาก
อ่าอ่า ใช่ค่ะ
เพราะว่าแบบใกล้ๆเทศกาลอะไรเงี้ย
ใช่ใกล้คริสต์มาสใกล้ปีใหม่เผื่ออยากได้เป็นของขวัญหรือว่า
บางคนก็แบบ ใช
ห่รือว่าอีกทีนึงก็เป็นฤดูการแต่งงานด้วยช่วงเนี้ยเนาะ
ใช่ค่ะก็จะแบบจัดเซตเยอะมากประมาณนี้
อืม จ้ะ
แล้วก็ลองไปชมกันดูด้วยนะคะ นอกจากดูคลิปแล้วอย่าลืมติดตามแฟนเพจ ไอ จี แล้วก็แอดไลน์ของเราไว้ได้นะคะ จะได้ทักทายพูดคุยกันได้
ใช่ค่ะ
อ่า
หมดยาง
เกือบแล้วค่ะพี่อู
โอ้เส้นนี้ก็เล็กมากเหมือนกันเนาะตรงตัวเส้นนะคะ
เนี่ยอย่างช่วงนี้ทองลงพูดถึงเมื่อกี้อย่างช่วงนี้ทองลงก็เลยแบบต้องทำคลิปมาให้ชมกันทีๆ
อ่าอ่า ใช่เอามาเรียกกิเลส
เอามาเรียกน้ำย่อย
ใช่ค่ะเผื่อไม่หรอกเผื่อบางคนชอบซื้อช่วงนี้ด้วยแหละเพราะว่าโบนัสจะออก
เริ่ม เอ
มีเงินซื้อไง
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ใกล้ปลายปี
วันนี้ อืม
เนาะ
ชมจุใจไหม
จุใจแน่นอนเนี่ย เท่าที่นับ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 กันดูเนี่ยประมาณสักสิบ สิบเจ็ดแบบ
ค่ะ เยอะเหมือนกันนะ
เยอะค่ะ เยอะนะคะก็ยังไงถ้าเกิดว่าถูกใจชิ้นไหนก็แคปภาพไว้ได้นะคะ
อืม แคปภาพอืมทักมาได้เลยนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องโอ้ น้องอุ แล้วก็ทีมงานของเราด้วย
ใช่แล้วก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้เนาะบางทีเนาะชอบลายไหนอะไรเงี้ยคอมมาคอมเมนต์ได้นะคะ
นะคะ ใช่ หรือใครเคยใส่ลายไหนก็มาแชร์ประสบการณ์กันเนอะว่าแบบเคยใส่ลายนี้เป็นยังไงกันบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็
อืม
ว่าสุดท้ายนี้ก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้พวกเราด้วย
ใช่ค่ะเราจะได้มีกำลังใจหาของสวยๆมาให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ
แล้วเราพบกันในคลิปหน้านะคะ
ใช่จ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจ้า